หมวดที่สองคือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งก็มี4ขั้นเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ จะขอให้ดู ลำดับขั้นของการปฏิบัติซะก่อนเราก็เริ่มเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ด้วยขั้นที่5คือ ศึกษาว่าจักรู้ชัดปีติ หายใจเข้า ศึกษาว่าจักรู้ชัดปีติหายใจออก ต่อไปเลยขั้นที่6ก็ว่าศึกษาว่า จักรู้ชัดสุขหายใจเข้า จักรู้ชัดสุข ศึกษาว่าจักรู้ชัดสุขหายใจออก แล้วก็ไปขั้นที่7ศึกษาว่าจักรู้ชัดจิตสังขารหายใจเข้า ศึกษาว่าจักรู้ชัดจิตสังขารหายใจออก แล้วก็ข้อ8ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในหมวดนี้ว่า ศึกษาว่าจักผ่อนระงับจิตสังขารหายใจเข้า ศึกษาว่าจักผ่อนระงับจิตสังขารหายใจออก อันนี้ก็เริ่มได้ขั้นที่5กับขั้นที่6ก็เป็นเรื่องของการรู้ชัดปีติและสุข ซึ่งได้พูดถึงความหมายมาแล้ว ว่าปีติเป็นอย่างไรสุขเป็นอย่างไรและสองอย่างนี้ต่างกันอย่างไรมีความสัมพันธ์กันอย่างไร สภาพของปีติและสุขนี่มันก็เกิดขึ้นจากการที่เราปฏิบัติก้าวหน้าไปนี้เอง คือเมื่อ การปฏิบัติตามหลักอานาปานสติก้าวหน้ามากขึ้นเรากำหนดลมหายใจได้ดี มีความชัดเจน แล้วก็ทำให้เกิดผลต่อสภาพร่างกายที่ดี เมื่อปฏิบัติก้าวหน้าไปเกิดความสำเร็จและได้รับผลดีอย่างนี้ก็เป็นธรรมดาที่ว่า เราจะยิ่งมีฉันทะในการปฏิบัติ เมื่อมีฉันทะในการปฏิบัติและปฏิบัติได้ก้าวหน้าสมดังฉันทะนั้น นั่นก็คือการได้สิ่งที่ต้องการ เมื่อได้อารมณ์ที่ต้องการ ก็เป็นธรรมดาว่าปีติจะเกิดขึ้น ปีติความอิ่มใจหรือปลื้มใจเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมตามมาด้วยความสุขอันนี้แหละก็เท่ากับว่า เรามีอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาตามลำดับการปฏิบัติที่จะเป็น ตัว กำหนดตัวที่จะ เป็นวัตถุให้เราพิจารณา ถ้าหากว่าเราปฏิบัติในเชิงว่าสมาธิได้สำเร็จผลในการกำหนดลมหายใจนั้น การปฏิบัติถึงตอนนี้อาจจะได้ฌานแล้วก็ได้ เมื่อได้ฌานแล้ว ปิติสุขก็เกิดขึ้นในฌานในฐานะที่เป็นองค์ฌานนั้น ก็เป็นอันว่าในขั้นนี้เราอาจจะได้ปีติและสุขนั้น มาจากการได้ฌานหรือ ถ้ามิฉะนั้นก็ได้จากการปฏิบัติเท่าที่เราได้ประสบความก้าวหน้านี้เอง เมื่อเราได้มีปีติและความสุขแล้วโดยเฉพาะปีติเป็นตัวนำเนี่ย เราก็เลื่อน มากำหนดตัวปีติและความสุขนี้แหละ เป็นจุดพิจารณาต่อไป ตอนนี้ก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ การเปลี่ยนอารมณ์จากการที่ผ่อนระงับกายสังขาร ซึ่งว่าผ่อนระงับเพียงแต่ว่าผ่อนระงับกายสังขารได้ประสบความสำเร็จนี้ ตัวปีติก็เกิดขึ้นได้แล้ว พอปีติเกิดขึ้นเราเปลี่ยนจุดที่กำหนด ก็คือการที่ เปลี่ยนมาสู่เวทนานุปัสสนาด้วยเพราะว่าปีติและสุข จัดเข้าในเวทนา ก็มารู้ชัดเวทนา ก็เริ่มด้วยรู้ชัดปีติก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ กำหนดลมหายใจเข้าออก คือหายใจเข้าออกโดยทุกครั้งนี้มีความรู้ชัด เวทนาที่เป็นปีตินั้นด้วย หายใจเข้าออกพร้อมทั้ง รู้ชัดและเสวยปีติสุขที่ตนมีอยู่ แล้วก็ มีความรู้สนิทแนบแน่นชัดเจน จนกระทั่งชำนาญ ก็หมั่นฝึกอย่างนี้บ่อยๆอยู่เสมอๆจนกระทั่งมีความจัดเจน อันนี้ก็ทำไปตามลำดับอย่างที่กล่าวแล้วก็คือว่า พอหายใจเข้าออกโดยรู้ชัดปีติแล้วเสร็จแล้วก็หายใจเข้าออกโดยรู้ชัดความสุข อันนี้ก็ให้ปีติและความสุขนี้มีอยู่ ปรากฏอยู่ในใจของตนเองตลอดทุกเวลาทุกครั้งที่หายใจเข้าออกทำจนกระทั่งมีความชำนาญ ซึ่งในขณะที่เป็นอย่างนั้นก็ ย่อมมีจิตที่ ดีงามที่ เกื้อกูลเพราะว่าเป็นฝ่ายของกุศลเป็นความสุข ต่อจากนั้นก็ก้าวไปสู่ การปฏิบัติขั้นที่7หรือขั้นที่3ในหมวดที่2เวทนานุปัสสนานี้ ศึกษาว่าจะรู้ชัดจิตสังขารหายใจเข้าศึกษาว่าจะรู้ชัดจิตสังขารหายใจออก ก็จิตสังขารก็ได้อธิบายไปแล้วว่าก็ได้แก่เวทนาและสัญญาซึ่งในที่นี้ หมายถึงเวทนาและเวทนาในที่นี้ก็คือปีติและความสุข ซึ่งเป็นเวทนาในฝ่ายดี ในฝ่ายที่สบายไม่ใช่ฝ่ายทุกข์ การที่ว่า รู้ชัดจิตสังขารในที่นี้ก็คือ รู้ชัด ถึงสภาพความเป็นไปของมันปีติสุขนี้เกิดขึ้นในใจของเราแล้ว ทำให้เกิดอาการอย่างไรบ้าง มันมีสภาพเป็นอย่างไรเช่นว่าปีตินั้นมีความโลดแรงมีความสู้ซ่า ส่วนสุขนั้นมีความสงบ เราก็รู้เข้าใจตามที่เป็นอย่างนั้น แล้วรสของมันเป็นอย่างไร รสเกิดขึ้นทำให้เราชื่นฉ่ำสบายอย่างไร แล้วก็มีอำนาจมีอิทธิพลในการปรุงแต่งจิตของเราอย่างไร มีคุณมีโทษอย่างไรตอนนี้แหละ ที่ว่า เรา มีความรู้ชัด ในตัวปีติและสุขนั้น คือไม่ใช่เพราะว่าเสวยปีติเท่านั้นแต่มีความรู้เข้าใจ เกี่ยวกับตัวปีติและสุขนั้น อย่างทั่วถึงตลอดเท่าที่เป็นไปได้ อันนี้โดยเฉพาะก็คือการที่ว่าเมื่อเรารู้เข้าใจมันแล้วเรารู้ถึง ความหยาบประณีตของมัน รู้ถึงคุณและโทษของมัน ปีติและสุขนั้นโดยเฉพาะปีตินั้นแม้จะมีคุณ เป็นประโยชน์กับจิตใจแต่มันก็ยังมีโทษ ยังเป็นของที่หยาบและอาจจะทำให้กีดกั้นไม่ให้จิตของเราเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ฉะนั้น ในขั้นนี้ก็เป็นการที่ว่า หายใจเข้าออกโดยทุกเวลานี้มีความตระหนักรู้ ในจิตสังขารคือปีติสุขที่อยู่ในใจ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของปีติสุขนั้นเท่าที่ เป็นไปนี้อย่างทั่วตลอดที่สุด แล้วก็ มีความรู้ชัดอย่างนี้ กำหนดไปจนกระทั่งมีความจัดเจนชำนาญ เมื่อจัดเจนชำนาญดีแล้วก็ก้าวสู่ขั้นต่อไปขั้นต่อไปก็คือขั้นที่8ทีนี้พอเรารู้ชัดเกี่ยวกับจิตสังขารดีแล้วตอนนี้เราก็มีทุนพร้อมบริบูรณ์เพราะเรารู้คุณรู้โทษอะไรแล้วเราก็เห็นว่า ถ้าหากว่า เราจะก้าวต่อไปนี้เราควรจะสามารถบังคับมันได้ ถ้าเราบังคับเวทนาคือจิตสังขารนี้ได้ก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์แก่เรา เราบังคับในแง่ที่ว่าให้ฝ่ายดีเกิดขึ้น และแม้แต่ฝ่ายดีนี้ ในบางเวลาที่ต้องการเราอาจจะต้องมีการควบคุมบังคับให้มันละเอียดอ่อน และมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อการก้าวหน้าไปในทางสภาพจิตใจและ ในการใช้ปัญญาด้วย ตอนนี้เราก็ มาศึกษาคือฝึกหัดในการที่จะควบคุมเวทนานั้นต่อไปคือควบคุมจิตสังขาร ก็เป็นอันว่าในขั้นที่7นี้เรารู้ชัดจิตสังขารแล้วเราก็ก้าวมาสู่ขั้นที่8พอเรารู้ตระหนักชัดดีเรามาถึงขั้นที่8ก็ถึงขั้นบังคับควบคุมจิตสังขาร ก็จึงมีข้อปฏิบัติบอกว่าศึกษาว่าจักผ่อนระงับจิตสังขารหายใจเข้า ศึกษาว่าจักผ่อนระงับจิตสังขารหายใจออก อันนี้ก็คือเข้าหลักที่ว่าเมื่อกี้นี้ เราสามารถบังคับควบคุมเวทนาได้ บังคับตัวที่ปรุงแต่งจิตของเราได้ให้มันปรุงแต่งจิตของเราไปในทางที่ดีที่ละเอียดอ่อนประณีตเป็นคุณเป็นประโยชน์มากขึ้น และสามารถปรับเวทนาคือปีติสุขนั้นให้เป็นไปอย่างพอเหมาะพอดีเอื้อต่อการที่จะปฏิบัติก้าวหน้าไป เช่นว่าเราก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ระงับปีติไปเลยเห็นว่าปีตินี้ ยังหยาบอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นเมื่อก้าวหน้าไปเราต้องการความสงบเราก็ระงับปีติเสีย เพื่อให้โอกาสแก่องค์ฌานหรือว่า คุณสมบัติอื่นๆสภาพจิตใจอื่นที่ดีกว่าเข้ามาแทน ตลอดจนพิจารณาคุณโทษ รู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยที่จะให้ปีตินั้นเกิดขึ้นให้สุขนั้นเกิดขึ้นอะไรจะทำให้มันดับไปได้ รู้ชัด ในการที่จะควบคุมมันได้ ก็เป็นอันตอนนี้เราก็ สามารถที่จะควบคุมได้ทั้งปีติและความสุข ไม่ให้มีอิทธิพลครอบงำจิตใจของเรา แต่ให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการคือให้ มาเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เรารับใช้เรานี่ก็เป็นการบังคับควบคุมสภาพจิตอย่างหนึ่งแต่ว่าคุมจากเวทนาที่เป็นตัวปรุงแต่งจิต ก็ได้ความว่าขั้นที่8นี้เป็นขั้นที่มาถึง ตอนที่เราสามารถบังคับควบคุมเวทนา ด้วยข้อปฏิบัติที่เรียกว่าศึกษาว่าจักผ่อนระงับจิตสังขารหายใจเข้าศึกษาว่าจักผ่อนระงับจิตสังขารหายใจออก ถึงตอนนี้ เราก็มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจของเรานี้ มากขึ้นทีเดียว แต่ว่าเป็นการชำนาญโดยที่อยู่ในขั้นของเวทนา การที่เราสามารถบังคับควบคุมเวทนาจัดสรรเวทนาของเราได้นี่มันก็เป็น สิ่งที่เกื้อกูลต่อชีวิตจิตใจเป็นอย่างมากอยู่แล้ว เราก็ก้าวต่อไปสู่ หมวดที่3หรือ เป็นขั้นที่9เป็นต้นไป